ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Thaiflex งานอาหารที่ใหญ่ที่สุด โอ้รถติดมากเลยนะทุกคนกว่าจะเข้ามาได้อะ เรารู้สึกตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนจริง พอทุกคนมาเข้างาน ทุกคนจะต้องโชว์ผล เอ ที เค หรือว่าผลที่ทุกคนฉีดวัคซีนมาก่อนนะทุกคน ชิมไข่ปลา
น้ำมันถั่วเหลืองหนึ่งลิตรค่ะ หกสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ น้ำมันมุกทานตะวันนะคะ จากปกติ เก้าสิบห้า ลด สิบ บาทค่ะ เหลือ แปดสิบห้า บาท และคาโนล่านะคะ ลดไปเลยค่ะ สิบห้า บาท เหลือ เก้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
รสชาติมันจะแบบเค็มเค็มเค็มนิดหน่อยนะทุกคน แล้วก็ข้าวมันก็จะเหนียวเหนียว ในงานนี้ก็จะมีพวกแบบซอส พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นหลักนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบเนยอะไรแบบเนี้ยทุกคนอ้อลืมบอก แล้วก็จะมีน้ำมัน แล้วก็เช่นน้ำมันรำข้าวอะไรแบบเนี้ยทุกคน บูธนี้คือสวยมากเลยอะทุกคน แต่ละบูธก็จะมีการแบบโชว์การทำอาหารอะไรแบบนี้ทุกคน แล้วก็ขายของไปด้วย อย่างเขาขายเครื่องแกงใช่ป่ะทุกคน เขาก็โชว์การทำเครื่องแกงให้กับทุกคนดู แล้วเขาก็จะให้ชิมด้วย
ต่อนะครับอย่าเพิ่งพาไปเขาอยู่ใกล้ๆกันก่อนมีคนกินขนมนะครับ
ทำไมต้องมางานนี้ ทั้งๆที่ในห้างก็มี งานนี้จะได้รับราคาพิเศษกว่าในห้างนะทุกคน จะได้ส่วนลดมากกว่า ตอนนี้เราก็กำลังจะซื้อซอสพริกศรีราชาอยู่นะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนกลัวกินไม่หมด แนะนำให้ซื้อขวดเล็กไปก่อนนะ ชั้นล่างแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะขึ้นมาชั้นสองนะทุกคน แต่ละบูธนี่คือแบบใหญ่มากเลยทุกคน พอเรามาถึงเราก็แวะกินข้าวก่อน ร้านที่เรามากินในละงานนี้นะทุกคนชื่อว่าอู่ตงซับไทยเรามากินตั้งแต่เด็กๆเลย เรากินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็จะมาเดินต่อเป็นงานที่แบบใหญ่มากๆเลย ทุกคนเราเจอบูธที่แบบสวยมาก เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันตัวนี้สวยมากเลยอะทุกคนดูดิ สวยไหมทุกคนสวยเนาะตอนนี้ก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะทุกคนอีเวนต์ของเขาก็ใหญ่มากแล้วเราก็กินเนื้อย่างแล้วมันก็จะมีตั้งแต่เครื่องจักรไปถึงเครื่องปรุงเลยนะทุกคนงานเนี้ยทุกคนอาจจะสงสัยว่ามางานนี้เราซื้ออะไรบ้าง แล้วก็ซื้อสับปะรดนะทุกคน เมื่อกี้เราก็เพิ่งกินโมจินะทุกคนแล้วเราก็เดินมาหน่อยก็จะเราก็เห็นควันขึ้นแบบแบบควันขึ้นเลยอะ มันก็คือร้านเนื้อ
สมูทตี้ที่เราจะทำวันนี้นะทุกคนเราก็จะใส่สตรอเบอรี่นี่เลย แป๊บนึงนะ อ๋อนี่สตรอเบอรี่ของเรา ต่อไปเราก็จะใส่กล้วย นะทุกคนเราจะใส่ผลไม้ก่อนนะเรากล้วยไปแช่แข็งนะทุกคนนี่เลยกล้วยของเรา ต่อไปเราก็จะใส่โยเกิร์ต อันนี้ก็คือโยเกิร์ตของเรานะทุกคน ต่อไปอันนี้ก็คือนม เราก็จะใส่นม ก็จะมีทวนนะว่าเราใส่อะไรบ้าง ก็จะมีผลไม้สองอย่าง สตรอเบอรี่กับกล้วย แล้วก็จะมีเป็นโยเกิร์ต แล้วก็จะเป็นนมนะทุกคน อ่ะ เรามาเริ่มปั่นกันเลย เราก็จะเอาสตรอเบอรี่ใส่ตรงนี้เลย อ่ะหนึ่ง ต่อไปเราก็จะใส่กล้วย อู้ นี่เลย ใส่นี้เลยนะทุกคน ใส่ให้หมดเลยเพราะว่ามันเหลือน้อยแล้วอ่ะ นี่ อ่ะใส่ให้หมดเลย ต่อไปเราก็จะใส่นม เราก็จะใส่นมของเรานะทุกคน นี่เลย เราคิดว่าหนึ่ง หนึ่งถ้วยไม่พอเราจะไปเอาอีกอันหนึ่ง จริงๆ ถ้าเกิดทุกคนแพ้นมใช่ไหม ทุกคนก็สามารถใส่เปลี่ยนเป็นนมอัลมอนด์ก็ได้นะทุกคน นี่เลย นมอัลมอนด์ นมวอลนัท ได้หมดเลย อ่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ โยเกิร์ตของเรา เรียบร้อยนะทุกคนเปิดได้ละ เราให้พี่เราเปิดให้ ต่อไปเราก็จะใส่โยเกิร์ต นี่เลย ไม่เหมือนวิปครีมมากเลยอะโยเกิร์ตเนี่ยทุกคน อืม เรียบร้อย เรียบร้อยนะทุกคน ต่อไปเราก็จะ ปั่นแล้วนะ ต่อไปเราก็จะมาชิมสมูทตี้ของเราว่ารสชาติมันเป็นยังไง อืม ทุกคน อร่อยมากอะ่ะ อืม มันหวาน เชื่อมันหวาน หวานสตรอเบอรี่ หวานกล้วย แล้วก็โยเกิร์ตก็ทำให้แบบเนื้อมันครีมมี่ อืม อร่อยมากเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวเราไปเอาหลอดนะทุกคนแป๊บนึงนะ นี่เลยจ้า เอาหลอด หลอดนี้คือหลอดที่แบบช่วยโลกนะทุกคน นั่นแหละ พอใช้แล้วก็ล้างได้ อืม อืม เราชอบอะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปงาน Thaiflex ให้ทุกคนฟังนะทุกคน ร้านต่างๆเขาก็แบบลงทุนเยอะมาก แล้วก็มีพวกแบบวีแกน plant-based มีขนมเพื่อสุขภาพมากขึ้นเลย อืม แล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่า วีแกนกับ plant-based มันแตกต่างกันยังไงใช่ปะวีแกนก็เป็นพวกแบบมังสวิรัติก็คือเขาห้ามกินพวกแบบไข่ใช่ไหม แต่ plant-based ก็คือเน้นการกินแต่พืชอย่างเดียวเลย อือฮึ แบบไม่มีเนื้อสัตว์เลย อือฮึ ส่วนเราใช่ปะ เราเป็นคนที่แบบ กินได้ทั้งคู่ ก็กินเนื้อด้วย กินผักด้วย เดี๋ยวพอเราดื่มเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าเมื่อวานเราซื้ออะไรบ้าง
เราจะมากินขนมที่เราซื้อมาเมื่อวาน ขนมที่เราซื้อมาเมื่อวานก็จะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ แล้วก็ไม่ได้ทอด แล้วก็จะกรอบ แล้วก็อร่อย แล้วก็เขาก็จะเป็นวีแกน เขาก็จะ no preservative and M S G add ก็คือว่าไม่ใส่ผงชูรสนะ โอเค เราจะมากินกันเลย นี่ almond chips น่ากินมากอะ อารมณ์เหมือนกินกินเลยเลยอะทุกคนจริง
หวังว่าทุกคนจะเอาความรู้ที่ได้จากคลิปนี้ไปปรับใช้กันนะทุกคน ไปแล้วนะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย